เยอะแยะเลย โอ้ยนั่นมีมีแมวเหมียวด้วย
FarisFun Channel
ว้าว อุ้ย นี่ใครอะ
สไปเดอร์แมน
จะมาทำอะไรครับ สไปเดอร์แมน
จะมาเป็นเจ้าวินะครับ
ฮ่าจะมาเล่น Jump-O-Lene ว้าว เดี๋ยวเรามาแกะกันเล
เย
ย อุ้ย้วันนี้ไม่ใช่น้องฟาริสเหรอ
กลายเป็นสไปเดอร์แมนแล้ว
อุ้ยสไปเดอร์แมนแล้วเหรอ ว้าว
กลายเป็นสไปเดอร์แมนอยู่
แกะกันเลย
อย่า
อุ้ย ตอนนี้สไปเดอร์แมนก็กำลังแกะกล่อง Jump-O-Lene ฮะเป็นไรอะ เป็นไรครับ เป็นลม <laughs> อุ้ยวันนี้หล่อนะ
ลากากา
วันนี้ปล่อย ปล่อยใยไหมวันนี้
ไม่ได้ปล่อยยายเฉยชุดสไปเดอร์แมนเฉยๆ
อ้าวเหรอครับ โอ้โห <laughs> ตอนนี้น้องฟาริสก็จะเอาเราเพื่อนๆนะครับตุ๊กตาของน้องฟาริสเข้ามาใส่ใน Jump-O-Lene ของเรา อุ้ยมีใครมาเล่นด้วยครับ มีใครมาเล่นกับน้อง
มีมังกี้มีแมวมี มีจีราฟมีหมี
ว้าว แมวน้ำหรือเปล่านะตัวนั้นน่ะ มีปลาด้วย มีใครอีก
หมี
อุ้ยมีแบ มีแบก็มา
แล้วก็
ใครครับเนี่ย
จิงจ๋อ
ลิงจ๋อเหรอ ว้าว อุ้ยเยอะแยะเลย อุ้ยนั่นมีมีแมวเหมียวด้วย อุ้ย มาเล่น Jump-O-Lene กับน้องฟาริสนะครับ
วันนี้ฟาวิขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องน้องฟาวินนะครับ สวัสดีครับ
เย้สไปเดอร์แมนเล่น Jump-O-Lene และพ้องเพื่อน ย่า อุ้ยไปแล้วเหรอ <laughs>